อ้าวสวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้ววันนี้โอ้โหอยู่ในคอกควายหรือเปล่านี่มีแต่ขี้ควายเต็มไปหมดเลย นี่ข้างล่างมีแต่ขี้ควายควายสองตัวนี้ขี้เรี่ยราดไปหมดเลยนะพวกเจ้าเนี่ย โอ้อยู่ในนี่ป่าต้นไม้เหรอเนี่ย อ้าย ทั้งช้างมีทั้งช้างนะครับไหน ช้างขี้มีทั้งขี้มีแต่ขี้เต็มไปหมดเลยขี้ช้าง ขี้วัวขี้ขี้วัวไม่มีนะมีแต่ควาย นี่ สงสัยเป็นคอกพวกเจ้าแล้วเนี่ย ใช่ไหม เขาเอาขี้พวกเจ้ามาใส่ ร้องเมแบแบแบเลยนะ เอ้ยอย่าสู้กันดิอยู่ด้วยกัน อย่าซนดิโอ้โหนี่โกรธใครมาตาแดงปึกเลย อ้าววีชนกันอีกแล้วนะ อยู่ด้วยกันดีๆไม่ชอบ ไปเลย เนี่ยงาโดนงางัดแล้ว มีแต่ขี้เต็มไปหมดเลย ไหน เจ้าขุดอะไร เจ้าขุดหาอะไรเจ้าช้าง นี่ อ่ะ งั้นเจ้าลงมาเดินเล่นข้างล่างดีกว่า ไป นี่ ช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา จมูกยาวๆนี่ควายนะคะ มีทั้งควายมีทั้งช้าง เจ้าเดินตามกันไปไหน อ๋อ เย่ เนี่ยก็วนกลับมาที่เดิมนะฮะ เจ้าควาย ควายป่าวิ่งอยู่กลางถนนหัวรถชนได้ไงกัน นี่ ไปไหน ช้าง ควาย มานี่สิ หันหน้าเข้าหากันดิ เจ้าชอบ ชนกันนะ อีกตัวก็งาหักไปแล้ว อุ้ยอะไรหลุดเนี่ย เอาไปด้วยกันซะงั้น เอา ลุมกันเลย เจ้าลุมกันเลยเอาไปสามตัวลุมเลย เย้ ไม่ไหวแล้วอีกตัวนี้ไม่ไหวแล้วโอเคไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย